They call me a god. They call me a god. They call me a god. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
โอ้สีใหม่ด้วย เอาเรื่อง
I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed.
ยังไงนะนะ
Got a lot on my plate,
เขาปล่อยน้ำลงพอดีอ่ะ สีใหม่ด้วย อ่ะ นี่นะครับ เป็นสีใหม่ ปุ่มใหม่นะครับ เป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมนะครับ แล้วก็เนี่ยสังเกตด้านหน้า ปุ่มจะชี้ไปด้านหน้าอย่างเงี้ยทำให้วัดปลาติดดีขึ้น สวัสดีครับนะนะ วันนี้ผมก็มาตกปลาพอดีเห็นจอดข้างทางแล้วทีนี้ได้ยินเสียงน้ำนึกว่าเขาอะไรเขาคือเขาดูดน้ำข้ามมาปล่อยคิดว่ามีปลานะเพราะเป็นร่องฝั่งนู้นมันแห้ง ก็เดี๋ยวลองตีดูไปสายสายสายไม่ติดน่าเน้นตีไปตรงตรงนั้นแหละอืมอืม
อื
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอีกทีอีกไหมอีกไหม
ม
โอ้ยถ่ายได้ปะ
ได้
ปลาช่อนแล้วนะฮะ
โอ้
นี่กินกบยางฟอสซิลเข้าไปโอ้โหใสสวยด้วยโอเคฝากนะครับกบยางฟอสซิลกลุ่มปลาสวายเจ็ดองศาเวลาปลากัดเห็นเขาปล่อยน้ำลงแล้วคิดว่ามีปลาอะไรติดโอเคครับสวัสดีครับตรงลูกล้อน่าจะมี
อืมเราอยู่
บอกแล้วอยู่ตรงลูกล้อน่าจะมี โอ้โหสายใหญ่ด้วย โอ้ตรงลูกล้อเลยนะฮะ โอ้ ยังสุด กบยางฟอสซิล อือหือ เอาเรื่อง เป็นไงนะนะ เขาปล่อยน้ำลงพอดีอ่ะเออแล้วปลามารอนะ โหสุดยอดกบยางฟอสซิลปุ่มกันสวะเป็นองศาเวลาประกัดไซส์ใหญ่เลย เอาเรื่อง คันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรลอกดีเจ งัดยกลอย สุดยอดปุ่มกันสวะเป็นองศาเวลาประกัดเอาเลยครับ
มันมัว มันเบลอ
โอ้ย้อนย้อนโอ้ว่าแล้วแม่งย้อน โอ้โห เห็นป่ะมันย้อนนะ
โอ้โห
โอ้เป็นโลเลยประหยัด ใหญ่ไหม
ใหญ่ดิปากงี้
โอ้ วิ่งแล้วสุดย้อนเข้ามาในผักบุ้งเลยอ่ะ
โอ้โห
ที่ดูอ่ะส่องไปดูระยะอ่ะเห็นป่ะ โอ้โหอย่างไกลอ่ะ
โอ้โหไกลนะ
มันย้อนกลับมาผักบุ้งหน่อยคิดดูดิ โอ้แม่งสุดจริง
โอ้โห
โอ้แสดงว่าชำนาญการมากเลยอ่ะ อืมโอเคว่าไหม
อืม
เบ็ดมันไม่ได้ติดนะมันติดข้างหน้านะที่มันติด มาแอบกัดอยู่ตรงนี้ ทุกคน สามตัวแล้วจ้า เดี๋ยวสายพันธุ์เดี๋ยวสายพันธุ์ อย่าดิ้นแรง อืม นี่ กบยางฟอสซิลอีกแล้วทุกคนดู แต่ก็ ใส่ดีครับตัวนี้ มาแอบกัดอยู่ตรงข้างหน้าเลย โอเคฝากกันด้วยครับกบยางฟอสซิลปุ่มกันสะเป็นองศาเวลาปลากัดเนี่ยเนื้อพลเปลี่ยนสีปุ่มใหม่นะเป็นสองสี two-tone หน่อยนะครับ เบ็ดหนึ่งโอตัวนี้ แปดจุดห้า กรัม ถูกใช้งานดีกันสวัสดีวัดปลาติดง่าย ทุกคนที่เคยใช้ก็รู้ดีแล้วพลปรับให้นะครับ ปุ่มกันฉีกชี้ไปด้านหน้านะครับใช้งานดีขึ้นลากได้เสถียรขึ้นดีขึ้นเยอะเลย โอเคกบยางฟอสซิลฝากด้วยกับคันไซโกมาสเตอร์เซเปอร์โปรล็อก ดี ซี เอ ฝากด้วยครับ
ใหญ่มากเลยเนี่ย
ไปดูกัน
ถ้าเราตีกบไม้มันมันไม่มาออกมากัด
ไม่ใช่จังหวะไง
อื้อหือ กบไม้ลงพี่ปั๊บปั๊บปั๊บ
มันต่อจากอ่างอ่างอยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อ
ชโดอะ ในเมื่ออ่างข้างบนมันมีชโด สับลอยเลย โหดเกิน อืม <laughs> สับลอยเลยประหยัด กบยางฟอสซิล สีใหม่ด้วย สีก็คล้ายๆเดิมแหละเปลี่ยนปุ่มใหม่สร้างอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของมันให้ดูโดดเด่นขึ้นนะครับกบยางฟอสซิลเบ็ดหนึ่งโอนะครับใบหลิวใบเคาะใบกระดองเต่านะครับ นี่ครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ แปดจุดห้า กรัมฝากกันด้วยครับกบยางฟอสซิล สามจุดห้า ปุ่มกันสวะเป็นองศาเวลาปลากัดกับคัน ไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์โปรล็อก ดี ซี อาร์ เก้า ฝากนะครับ หลุดปะ หลุดไหม ไม่หลุดวะ โอ้ยเอามาหลุดข้างบน ต้องถามว่าหลุดไหม มาหลุดข้างบน อ่ะ มาหลุดข้างบนครับแล้วนะ ทำไมไม่ใส่แต่แรกอะแว่นอะนะ กบยางฟอสซิลคนนั้นน่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ ตัวที่นพลพัฒนาตากล้องมาดู นี่สีใหม่ด้วย อ่ะ นี่นะครับ เป็นสีใหม่ ปุ่มใหม่นะครับ เป็นตัวเบ็ดไทเทเนียมนะครับ แล้วก็เนี่ยสังเกตด้านหน้า ปุ่มจะชี้ไปด้านหน้าอย่างเงี้ยทำให้วัดปลาติดดีขึ้น เมื่อกี้ลากมาไกลนะครับ ปากฉีกเป็นรูเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม มันฉีก โอเค ฝากกันด้วยครับ กบยางฟอสซิล ปุ่มกันสวะ เปลี่ยนองศา เวลาปลากัด สุดยอดแน่นอน ฝากด้วย